สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับคุณครูมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ป .1 เล่ม 1 ของอักษรกันมาด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ เรื่องพืชและสัตว์ในท้องถิ่นค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทบทวน เรื่องเก่าๆของเรากันก่อนนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีเรื่องการโครงสร้างภายใน เป็นโครงสร้างภายนอกเนาะ เป็นโครงสร้างภายนอกของพืช มีอะไรบ้างคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่า อันแรกก็คือจะมีใบใช่ไหมคะ ใบทำหน้าที่อะไร ตอบคุณครูพร้อมกัน ใบทำหน้าที่สร้างอาหารนั่นเองค่ะ สร้างอาหาร สร้างอาหาร ต่อไปค่ะ เป็นส่วนของดอก ดอกทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะ ผลและเมล็ดค่ะ ผลจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเนาะ ห่อหุ้มเมล็ดเอาไว้ใช่ไหมคะ ส่วนเมล็ดเองเนี่ยก็ทำหน้าที่แพร่พันธุ์นั่นเอง ผลนะคะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด ห่อหุ้มเมล็ด และเมล็ดนะคะก็ทำหน้าที่แพร่พันธุ์นะคะ แพร่กระจายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆนะ แพร่ พันธุ์ ลำต้นค่ะ ลำต้นทำหน้าที่อะไรคะนักเรียน ชูพวกกิ่งก้านแล้วก็ใบเนาะ ชูกิ่ง ก้านใบ และส่วนสุดท้ายของเราคือราก รากทำหน้าที่อะไรคะ ดูดนะคะ ดูดน้ำและแร่ธาตุต่างๆให้กับต้นไม้ของเราใช่ไหมคะ ทำหน้าที่ดูดน้ำ และ แร่ธาตุ นะคะ ดูดน้ำและแร่ธาตุให้กับต้นไม้ของเรานั่นเอง เรามาทบทวนโครงสร้างของพืชไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทบทวนโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันบ้างนะคะ ไหนใครจำได้บ้างยกมือสิ เก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อไปพร้อมๆกันดีกว่ามา หูค่ะ หู ตำแหน่งแรกคือหู คือทำหน้าที่อะไรเอ่ย สัตว์ใช้หูไว้ทำอะไรคะ ฟังเสียงนั่นเอง ฟังเสียง ต่อไปค่ะตา ตาไว้ทำหน้าที่มองดูนะคะ มองดูสิ่งต่างๆ จมูกค่ะ ต่อไปเป็นจมูกคือทำหน้าที่ดมกลิ่น ถัดไปคือปากค่ะ ปากอยู่ตรงไหน ไหนเรียนชี้สิ อยู่ตรงนี้นะคะ ไว้ทำหน้าที่ ทำอะไรบ้าง กินอาหารใช่ไหม กินอาหารแล้วก็ทำหน้าที่พูดหรือสื่อสารด้วยนะคะ อย่างในสัตว์ก็จะเป็นในการส่งเสียงร้องเนาะ ปากก็คือไว้กินอาหาร กินอาหาร และส่งเสียงร้องนะคะ และส่งเสียง ร้องค่ะ ต่อไปเป็นผิวหนัง ไหนนักเรียนลองชี้ผิวหนังของตัวเองสิ อยู่ตรงนี้นะคะ ไว้ทำอะไรเอ่ย ปกคลุมร่างกายใช่ไหม เพราะว่าเรามีผิวหนังไว้เนี่ยป้องกันอะไรเอ่ย กันเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้ามาในร่างกาย เพราะฉะนั้นผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุมหรือปกป้องร่างกายนั่นเอง ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของขาและเท้า ขาและเท้าของสัตว์นะคะ ก็จะทำหน้าที่ไว้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรือว่ารับน้ำหนักตัวนะคะ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ หรือ รับน้ำหนักตัวนั่นเอง หรือรับ น้ำ หนัก ตัว ค่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าเรียนนะคะ ก่อนจะเข้าทำกิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวเราลองมานำชื่อพืชและสัตว์นะคะ มาลองเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เดี๋ยวมาช่วยคุณครูเติมนะคะ มาอันแรกเลย เดี๋ยวเราใส่เป็นหมายเลขไว้ดีกว่านะคะ นักเรียนจะได้ทำไปพร้อมกับคุณครูได้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 หมายเลข1คืออะไรคะ คือนกนั่นเอง แล้วก็ใส่1ไว้ด้วยนะคะ นก ต่อไปหมายเลข2ค่ะ หมายเลข2คือต้นอะไรคะนักเรียน ต้นมะพร้าว รู้ได้ยังไงว่ามีมะพร้าว มีลูกกลมๆอยู่ใช่ไหม เป็นลูกกลมๆ เป็นลูกมะพร้าวเลยนะ เพราะฉะนั้นเบอร์2คือต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าว 3ค่ะ 3คือเป็นสัตว์ สีน้ำตาล ในรูปเป็นสีน้ำตาล คืออะไรเอ่ย ไหนใครรู้ ม้าใช่ไหมคะ คือม้านั่นเอง 3คือม้า 3คือม้านะคะ ต่อไปค่ะ 4ค่ะ 4ก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะคะ มีสีขาวดำในรูปนะคะ คือ ใครรู้บ้าง คือวัวนั่นเอง 5 5นะคะ นั่นคือกระรอกนะคะ กระรอก 6ค่ะ 6ชี้ไปที่สัตว์นะคะอยู่ตรงบริเวณสัตว์ นั่นคือ ผีอะไรเอ่ย ผีเสื้อ 7ค่ะ เป็นดอกไม้ 7คือดอกไม้นะคะ และสุดท้าย 8นะคะ เป็นต้น ต้นเป็นพวกต้นหญ้าต้นข้าวโพดนะคะ อันนี้จะเป็นต้น วัชพืชแล้วกันเนาะ เป็นต้นวัชพืชนะคะ ค่ะ เราทำกิจกรรมนำสู่บทเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เข้าสู่เลยนะคะ บทเรียนนี้นะ เราจะเรียนเกี่ยวกับพืชแล้วก็สัตว์ในบริเวณต่างๆ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเน้นพืชก่อนนะคะ ในคาบนี้นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะ ไปเลยเนี่ย เรามาดูภาพนี้กันก่อนว่าเราพบพืชและสัตว์เนี่ยชนิดใดบ้าง ไหนนักเรียนลองช่วยคุณครูตอบสิคะ เราเจออะไรบ้างคะ เราเจอเสือ เจอเสือ ลองดูในภาพนะคะ เจออะไรอีกคะ เราเอาสัตว์กันละกันเนาะพบสัตว์นะคะ เสือคือตัวนี้เนาะ นี่คือเสือ ต่อไปค่ะ เป็น นี่เป็นอะไรเอ่ย ไหนใครรู้ คือห่านนั่นเอง และมี ปลา มีอะไรคะ กวาง และ กบนะคะ เราได้สัตว์แล้วมาช่วยคุณครูตอบพืชกันดีกว่า มาพบพืชอะไรบ้างเอ่ย พบพืชอะไรบ้างนะ มาดูกันนะคะ ก็คือจะมี นี่ต้นใหญ่ๆนี่เลย ตรงอยู่กับพี่เสือของเรา นั่นคืออะไรคะ ต้นไม้ นะคะ และมี พุ่มไม้เล็กๆตรงนี้นะคะ เป็นสีเขียวๆ เห็นไหมเอ่ย มีพุ่มไม้ และในแหล่งน้ำค่ะในน้ำมีสีเขียวๆเหมือนกันอยู่กับกบนะคะข้างๆกบนั่นคือ บัวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม สำรวจพืชกันแล้วนะคะมาดูกันพืชนะคะที่พบในบริเวณต่างๆเนี่ยเวลาเราสังเกตนะคะเราเห็นไหมในท้องถิ่นของเราเนี่ยจะมีพืชอยู่หลากหลายชนิดเลย จะพบพืชหลากหลายชนิดอยู่รวมกันนะคะในสภาวะแวดล้อม บริเวณนั้นๆที่เฉพาะตัวเนาะ บางทีเนี่ยไหนลองดูในรูปก็ได้ค่ะอย่างเช่นในรูปเนี่ยในสระน้ำเราเจอพืชอะไรบ้างนักเรียน เราเจอบัวใช่ไหมคะมีบัวมีอะไรอีกข้างล่างนะคะเป็น สาหร่ายนั่นเองอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นในสระน้ำ พบ บัว และ สาหร่าย ต่อไปค่ะ บนบกบ้างดีกว่าเรามาดูบนบกกันบ้างโดยในภาพนะคะบนบกก็จะมีอย่างเช่นในทุ่งหญ้าเราก็จะเจอต้นไม้และก็เจอพุ่มไม้นั่นเองนะคะ ในทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งหญ้าก็จะเจอ พบต้นไม้ ต้นไม้พุ่มไม้ แล้วก็พบหญ้าด้วยเนาะ จากภาพเมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้จักไปแล้วว่าในแต่ละแบบที่นะมันมีความแตกต่างของพืชยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองมาสำรวจกันดีกว่านะมาสำรวจพืชกันโดยสภาพแวดล้อมเนี่ยในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีพืชที่แตกต่างกันนะคะเพราะอะไรทำไมถึงมีความแตกต่างกันนักเรียน เป็นเพราะว่าจะต้องมีความเหมาะสมนะคะต่อการดำรงชีวิตของพืชเนี่ย มันมีความแตกต่างกันนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าหากบริเวณใดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะเป็นยังไงคะก็จะส่งผลกระทบนะคะต่อการดำรงชีวิต การดำรงชีวิต ของพืชนะคะ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณครูจะพาไปในแต่ละสถานที่นะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนักเรียนมา ที่แรกที่คุณครูพาไปก็คือทุ่งหญ้านั่นเอง ทุ่งหญ้าไหนตอบซิว่าในพืชที่พบในบริเวณทุ่งหญ้าเนี่ยมีอะไรบ้างคะนักเรียน ไล่จากซ้ายมือไปก่อนเลยนะคะ ซ้ายมือเราเจออะไรเอ่ยเราเจอต้นไม้ ต่อไปค่ะนักเรียน ก้อนเมฆก้อนที่2ตรงนั้น ชี้ไปที่ไหนคะ ชี้ไปที่พุ่มไม้นั่นเอง ค่ะ สุดท้ายค่ะ เป็น หญ้า เห็นไหมคะ พืชที่พบในทุ่งหญ้าก็จะมีอะไรบ้าง มีต้นไม้ พุ่มไม้ มีหญ้านะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ถัดไปกันดีกว่าว่ามีพืชอะไรที่เราพบบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ พืชที่พบในบริเวณขอนไม้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ พืชที่พบในบริเวณขอนไม้ก็จะมี นี่ขอนไม้เรา ขอนไม้เราอยู่ตรงนี้นะ เราเห็นสีเขียวๆตรงนี้ไหมคะ เห็นสีเขียวๆตรงนี้นะคะ นั่นคือต้นมอสค่ะ ต้นมอสเนี่ยมันจะชอบขึ้นในที่ชื้นๆนะคะ ชื้นๆเย็นๆเนาะ จะมีลักษณะสีเขียวๆแล้วลื่นมากเลยนะ คุณครูมีนเคยไปเดินป่าแล้วแบบตอนแรกแบบตื่นเต้นมากเลย เห็นมอสสวยมากเลย วิ่งเข้าไปค่ะลูก ลื่นสไลด์เลยลูก เพราะว่ามันลื่นมากนะ ตัวเขาเนี่ย ตัวมอสเนี่ยมันจะมีเมือกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเราก็ระวังลื่นด้วยนะคะ นักเรียนนะ แล้วก็มีอะไรอีกคะในภาพ แถวๆนี้ก็จะมี ต้นหญ้านั่นเอง นะคะ ถัดไปค่ะ เวลานักเรียนไปที่โรงเรียนใช่ไหม ลองไปนั่งสวนหย่อมสิคะ เจออะไรบ้าง เจอพืชอะไรบ้าง เจอเหมือนคุณครูหรือเปล่า คุณครูเจออะไรบ้างนะ มาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือพุ่มไม้นั่นเอง แล้วก็จะมี หญ้า นะคะ บริเวณถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลองไปที่สระน้ำบ้างดีกว่า ลองไปที่โรงเรียนสิ สระน้ำที่โรงเรียนนะคะ มีเหมือนคุณครูไหม มีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมี บัว บัวนะคะ ต้นธูปฤาษี ต้นธูปฤาษี และสีเขียวๆข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นสาหร่ายนั่นเอง ที่ปลาชอบไป กินเนาะ เป็นอาหารให้กับปลาได้นะคะ และ ที่ลอยน้ำอยู่บนผิวน้ำนั่นคือผักอะไรคะ ผักตบชวา ต่อไปค่ะ พืชที่พบในบริเวณสวนสาธารณะ พืชที่พบในบริเวณสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง ไหนช่วยคุณครูตอบกัน ก็จะมี มี พุ่มไม้ พุ่มไม้มีหญ้านะคะ และมีต้นไม้ ต่อไปค่ะเป็นพืชที่อยู่ในสวนพืชสวนของเรา อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชที่เราใช้ในการกินเนาะในการรับประทานมีอะไรบ้างไหนบอกคุณครูซิอันนี้ก็คือจะมีส้มนะต้นส้ม มะม่วง แล้วก็เลมอนนะคะ และแอปเปิลค่ะ ต่อไปค่ะเป็นพืชที่พบบริเวณชายหาดและทะเลกันบ้างดีกว่าคุณครูพาไปเที่ยวทะเล นักเรียนสังเกตไหมเวลาไปทะเลมีต้นอะไรบ้างคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเลยก็คือจะมีต้นมะพร้าวเนาะ ต้นมะพร้าว นะคะ แต่ข้างๆเนี่ยบางทีที่เราไปทะเลเนี่ยบางทีจะมีต้นนี้ด้วยคือต้นสน และ อันสุดท้ายนะคะถ้าเราไปดำน้ำนะคะดำน้ำลึกๆเราจะเจออะไรเอ่ยเราจะเจอสาหร่ายค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะก็มีคลิปวิดีโอนะคะมาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเราดูคลิปวิดีโอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาทำข้อสอบกันดีกว่าวันนี้คุณครูนะคะมีข้อสอบมาฝากนักเรียนด้วยแหละมาดูกันนะคะข้อนี้นะคะถามว่าข้อมูลแสดงผลการสำรวจจำนวนพืชชนิด1ใน3บริเวณดังนี้นะคะ บริเวณที่1มีจำนวนต้นพืชอยู่1ต้นต่อตารางเมตร บริเวณที่2มีจำนวนพืชนะคะอยู่12ต้นต่อตารางเมตรและบริเวณที่3นะคะมีจำนวนต้นพืชเนี่ยอยู่8ต้นต่อตารางเมตร จากข้อมูลค่ะถามว่าบริเวณใดนะคะที่พืชชนิดนี้เจริญเติบโตได้ดีที่สุด กอไก่ก็บริเวณที่1ขอไข่บริเวณที่2คอควายบริเวณที่3ค่ะ เรามาดูกันซิ ในโจทย์นะคะให้มาให้จำนวนต้นพืชมา เพราะฉะนั้นถามว่าบริเวณใดที่พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องตอบ ตรงที่บริเวณที่มีจำนวนต้นพืชเจริญเติบโตดีใช่ไหมคะ นั่นคือตรงไหนเอ่ยนักเรียนลองดูซิ บริเวณ1หรือเปล่าบริเวณ1นี่คือมีแค่ต้นเดียวใช่ไหมบริเวณที่ แล้วต่อไปล่ะบริเวณที่2มีกี่ต้น มี12ต้น ส่วนบริเวณที่3มีอยู่8ต้น เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะเลือกต้นไหนคะ บริเวณไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ต้องเลือกบริเวณที่2นั่นเอง สาเหตุเพราะอะไรคะนักเรียนต้องจดไปด้วยนะ เพราะ บริเวณที่2บริเวณที่2มี จำนวน ต้นพืช มากที่สุด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชนะคะ ในสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ในหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education